ตอนที่ 3939 ราชาอสูร เหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญที่ขี่ม้าล้อมอยู่มองภาพเบื้องหน้า ดวงตาหรี่ลงเล็กน้อยดูเหมือนไม่คาดคิดว่าคนในศาลร้างจะเก่งกาจถึงเพียงนี้ คนที่นั่งอยู่รถม้าหรูหรานั้นเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเอื้อนเอ่ยคำหนึ่งที่เย็นเยียบเจือความโหดเหี้ยม ฆ่า แม้ผู้ฝึกบำเพ็ญเหล่านั้นจะถูกฆ่าตายลง ทว่าเหล่าศัตรูกลับไม่ได้ล่าถอยไป แต่กลับจดจ้องมองมาที่พวกเขา และตู้ฝานและคนอื่นๆ เริ่มระแวดระวังทันทีได้ยินเสียงอันเย็นเยียบและเปี่ยมด้วยปราณพลังวิญญาณของความตายดังขึ้น พวกเขาจึงกระจายตัวไปตามมุมต่างๆของศาล ป้องกันไม่ให้การต่อสู้จากภายนอกกระทบถึงเจ้านายที่อยู่ด้านใน เงากระบี่นับสิบพวยพุ่งออกมาจากภายนอก กระแสปราณที่ทรงพลังแผ่กระจายทำให้ผู้คนในศาลรู้สึกได้ถึงไอสังหารนั้นอย่างชัดเจน เสียงต่อสู้จากภายนอกดังขึ้น หญิงสาวขดตัวอยู่ตรงมุมอย่างหวาดกลัว แอบมองไปข้างนอกด้วยความระแวดระวัง เมื่อเห็นเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญที่ขี่ม้าข้างนอก ใบหน้านางก็ซีดเผือด ดวงตาหดเล็กลงอย่างหวาดผวา จากเดิมที่ซีดอยู่แล้วก็ยิ่งซีดลงกว่าเดิม เจ้ารู้จักพวกเขาหรือเสียงของเฟิ่งจิ่วดังขึ้นเบาๆ ขณะที่สายตาหันไปมองหญิงสาวในมุมศาล เมื่อได้ยินเสียงนี้ หญิงสาวเหลือบไปมองนางก่อนตอบเสียงสั่นเครือ พวกเขาเป็นกองกำลังเกาะดำใต้บังคับบัญชาของราชาอสูร พวกเขาฆ่าคนมานับไม่ถ้วนแข็งแกร่งอย่างมาก ว่ากันว่าคนที่เคยเห็นพวกเขาล้วนตายหมด นางเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยหันไปมองภิกษุที่กำลังนั่งพนมมือและหลับตาสวดมนต์อยู่ด้านข้าง ไต้ซือเคยได้ยินชื่อหรือไม่ อมิตพุทธราชาอสูรในดินแดนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เพียงแต่โยมยังไม่เคยพบด้วยตนเอง เขากล่าวเสียงเรียบ ก่อนจะเงยหน้ามองออกไป ประตูที่ป้องกันลมฝนพังยับเยิน นั่งตรงตำแหน่งนี้สามารถมองเห็นการต่อสู้นอกศาลได้ชัดเจน รวมถึงรถม้าหรูสีดำที่จอดนิ่งกลางสายฝน แต่สิ่งที่เขามองเห็นนอกจากเงากระบี่แวววาวและกระแสปราณที่ดุร้ายแล้ว ยังมีพลังเย็นเยือกอันน่ากลัว กลิ่นอายแห่งความตายและความเคียดแค้นที่อบอวลอยู่รอบรถม้าคันนั้น เขาถอนหายใจเบาๆ สวดพุทธมนต์แผ่วเบาและก้มหน้าลงสวดภาวนาต่อไป ภายใต้สายตาของทุกคนนางไม่อาจส่งลูกสองคนเข้าห้วงมิติได้ จึงหันไปส่งลูกๆให้กับเซียนหยวนโม่เจ๋อเจ้าดูแลลูกๆที ข้าจะออกไปดูเอง อืม เขาตอบรับเสียงหนักแน่นโอบกอดลูกสาวสองคนไว้แน่นขนัด ปกป้องพวกเขาด้วยปราณพลังวิญญาณของตนเอง ป้องกันไม่ให้คลื่นสังหารจากภายนอกหรือแรงกดดันมหาศาลกระทบถึงตัวพวกเขา นางเดินไปยังประตูศาลมองออกไปข้างนอก บรรดาหัวหน้าหน่วยองครักษ์ทั้งแปดคนรวมถึงตู้ฝาน ฮุยหลางต่างก็เข้าร่วมการต่อสู้ขณะที่เหลิงหวา ไปชิงเฉิง เหลิงซวง จินซิน เฝ้าประตูศาลอย่างระแวดระวัง ส่วนในความมืด มีอิงอีซ่อนตัวคอยเฝ้าระวัง สายตานางจับจ้องไปยังเงากระบี่และแสงคมดาบที่พุ่งวาบท่ามกลางสายฝน กระแสปราณสังหารพุ่งฝ่าฝนลงมา กลิ่นคาวเลือดและความตายแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ ก่อนจะถูกสายฝนชะล้างจนเบาบาง รถม้าสีดำหรูหรานั้นยังคงหยุดอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหวไม่ถอยกลับ กระแสกระบี่รอบข้างกลับไม่อาจทำอันตรายมันได้แม้แต่น้อย คนที่อยู่ในรถม้าคันนี้คือราชาอสูรอย่างนั้นหรือ นางสังเกตผู้ฝึกบำเพ็ญที่ขี่ม้าอยู่ พวกเขาอาจไม่เก่งเท่ากับพวกฉีคัง แต่ก็ชดเชยได้ด้วยการฝึกฝนมาอย่างดี พวกเขารู้ดีว่าการต่อสู้ตัวต่อตัวไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉีคัง จึงจัดกระบวนทัพโจมตีพร้อมกัน ถอยพร้อมกัน ราวกับผ่านการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี ทำให้ฉีคังและคนอื่นๆ หาทางจัดการได้ยากในทันที ขณะนางกำลังเฝ้ามองอยู่นั้นจู่ๆ รู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งที่กำลังจับจ้องมาที่นาง ความรู้สึกนี้ทำให้นางขมวดคิ้วเล็กน้อย ภายในรถม้าสีดำ ราชาอสูรที่นั่งอยู่หลังม่านโปร่งกวาดสายตาคมกริบและทรงพลังไปยังร่างในชุดสีแดงที่ยืนอยู่หน้าศาล กลิ่นอายของเขาเปี่ยมด้วยแรงกดดันและความน่าเกรงขาม จ้องมองเฟิ่งจิ่วอย่างโจ่งแจ้ง ความงามล้ำเลิศ ใบหน้าที่งดงามดุจสวรรค์ องค์เอวระหงอ่อนช้อย พลังรอบกายส่งเสน่ห์สะดุดตา ทำให้ราชาอสูรเพ่งพินิจด้วยความคิดลึกซึ้ง สายตาเฟิ่งจิ่วเคลื่อนจากเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญที่กำลังต่อสู้อยู่ออกไป และสายตาเย็นเฉียบของนางจับจ้องไปยังรถม้าสีดำราวกับมองทะลุเข้าไปภายใน แม้จะไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เฟิ่งจิ่วรู้สึกได้ว่ามีสายตาที่คมกริบและทรงพลัง จ้องมองนางจากในนั้น สายตาที่เต็มไปด้วยความคุกคามและความหยาบกร้าน เฟิงจิ่วขยับมือ คีบเข็มเงินไว้ระหว่างนิ้ว สายตามองข้ามผู้ฝึกบำเพ็ญที่กำลังต่อสู้อยู่ ไปยังหนึ่งในขบวนศัตรู พลังวิญญาณภายในมือเคลื่อนไหวทันที ปล่อยแสงวาบแหลมคมออกมา เสียงกระแสปราณแหลมคมถูกกลบด้วยเสียงสายฝน เสียงเย็นพุ่งผ่านอากาศ หวังจะเจาะเข้าสู่ร่างของหนึ่งในศัตรู แต่แล้วกลับได้ยินเสียงดังขึ้นกะทันหัน เฟิงจิ่วเลิกคิ้วเล็กน้อยเห็นเข็มเงินถูกต้านและตกลงพื้น นางยิ้มมุมปากเล็กน้อยด้วยความแปลกใจ มองเห็นแสงวูบหนึ่งพุ่งผ่านสายฝนในยามค่ำคืน พุ่งเข้าชนกับเข็มเงินเล่มนั้นทำให้เข็มเงินของนางตกลงสู่พื้นดิน เฟิงจิ่วเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยมองไปยังเข็มเงินที่ตกอยู่บนพื้น คล้ายกับรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย ก่อนที่มุมปากจะยกขึ้นเป็นรอยยิ้มบางๆ ชั่วขณะถัดมามือของนางขยับขึ้นอีกครั้ง ปล่อยเข็มเงินหลายเล่มพุ่งออกไปอย่างที่คาดไว้ คนที่อยู่ในรถม้าก็ออกมือโต้กลับเช่นเดียวกัน พร้อมกันนั้น กระแสปราณหลายสายก็พุ่งออกมาด้วย ฝ่ามือของนางเองก็พลิกกลับอย่างฉับไวก่อนที่ลมฝ่ามือสายหนึ่งจะพุ่งออกมาอย่างรุนแรงราวกับสายฟ้าฟาดโหมกระหน่ำพุ่งเข้าหารถม้า พลังอันแข็งแกร่งผสานกับกระแสลมคมปราบทำให้สายลมและฝนในอากาศพลันเบี่ยงเบนไปทางด้านหนึ่ง ม้วนตัวพุ่งตรงเข้าหารถม้า ม้าวิญญาณเขาเดียวหน้ารถเมื่อสัมผัสกับกระแสปราณถึงกับตกใจ ชูขาหน้าขึ้นพร้อมกันและแหงนศีรษะร้องเสียงดังด้วยความตื่นตระหนก รถม้าเกิดการสั่นไหวเพราะม้าวิญญาณขาเดียวตกใจ สองผู้ฝึกบำเพ็ญขี่ม้าอยู่ด้านหน้ารีบกระชากบังเหียน และในขณะนั้นเองกระแสปราณสายหนึ่งจากภายในรถม้าพุ่งออกมา กดม้าวิญญาณของเขาเดียวที่กำลังร้องเสียงดังนั้นกลับลงไป ทำให้มันยืนสี่เท้าได้มั่นคงพร้อมทั้งยังทำให้รถม้าที่โยกคลอนกลับมาตั้งตรงอีกครั้ง เมื่อเห็นรถม้าถูกกดกลับเข้าที่ สายตาของเฟิ่งจิ่วพลันปรากฏแสงวาววับ มือของนางพลันส่องประกายแสงแวววาว ลำแสงดาบสายหนึ่งพุ่งออกไปพร้อมกับเสียงแหลมคม พุ่งทะลุกลางอากาศในพริบตาเดียว มุ่งตรงไปยังรถม้าวิญญาณเขาเดียวทั้งสองที่ลากรถม้าอยู่ด้านหน้า เมื่อฝ่ายตรงข้ามเห็นเฟิ่งจิ่วลงมือเขาก็ลงมือป้องกันเช่นกัน อีกทั้งสลายการโจมตีของเฟิ่งจิ่วได้สำเร็จ ทั้งสองต่างยืนอยู่คนละฝั่ง นางยืนอยู่ใต้ชายคา ส่วนอีกคนอยู่ในรถม้าทั้งคู่ต่างรุกและโต้รับกันอย่างต่อเนื่องฟิวตูม เสียงกระแสปราณอันเย็นเฉียบคมพุ่งแหวกผ่านสายฝนในยามค่ำคืน กระแสปราณทั้งสองสายปะทะกันเข้าหากันอย่างแรงเกิดเสียงระเบิดดังสนั่น กระแสพลังอันรุนแรงแผ่ออกไปเป็นวงกว้างคล้ายคลื่นน้ำ สองกระแสพลังผสานกันแล้วพุ่งเข้าหากลุ่มคนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ อึก พรวด กระแสปราณซัดกระแทกใส่ฉีคังและพรรคพวก รวมถึงเหล่าผู้คุ้มกันฝ่ายตรงข้าม ทำให้ทั้งสองฝ่ายที่กำลังต่อสู้กันถึงกับกระจัดกระจายออกไป พวกฉีคังมีพลังแข็งแกร่งกว่าจึงสามารถทรงตัวกลับมาได้อย่างรวดเร็ว พร้อมล่าถอยออกมา ส่วนอีกฝ่ายตรงข้ามนั้น พลังไม่ทัดเทียม เมื่อถูกซัดใส่ก็มีบางคนถึงกับกระอักเลือดออกมา บางคนส่งเสียงร้องเบาๆ บางคนก็ล้มลงไปบนพื้น เมื่อเห็นภาพนี้เฟิ่งจิ่วอิงเอามือข้างหนึ่งไพล่หลัง มืออีกข้างยกขึ้นส่งสัญญาณให้ฉีคังและคนอื่นๆ ถอยไปอย่างด้านข้าง ฝ่ายตรงข้ามก็ถอยกลับไปเช่นเดียวกัน มายืนรวมกันอยู่ข้างรถม้าสีดำ เฝ้ารอคำสั่งจากบุคคลภายในรถม้า ราชาอสูรที่นั่งอยู่ในนั้นกวาดสายตามองอย่างโหดเหี้ยมและเย็นชา แววตามืดมนพาดผ่านไปยังฉีคังและคนอื่นๆ สุดท้ายหยุดอยู่ที่ร่างของเฟิ่งจิ่ว เงาร่างของเขาพลันวูบไหวดุจเงาร้ายทะยานออกมา ยื่นมือออกไปยังเฟิ่งจิ่วอย่างรวดเร็ว